ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เข้าสู่รายการ Frocky GameZ นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมนะครับดาวน์โหลดเอ่อตัวเกมนะครับผม Shiginima นะครับผม Shiginima Launcher นะครับผมเป็นเอ่อแอปเอ้ยเป็นโปรแกรมฟองน้ำแบบ นี้นะแป๊บนึงให้ดูแป๊บนึงเป็นโปรแกรมฟองน้ำแบบเนี้ยอย่างเงี้ยยังไงวะ อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่ไงแล้วผมมันเอาไว้เล่น Minecraft ครบทุกเวอร์ชันตั้งแต่เก่ามาใหม่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวสอนโหลดเลยนะผมอันดับแรกก็เปิดหน้าเว็บนี้ขึ้นมานะผมเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ โอเคกดกดนี่ครับผมคลิกไปเลยนะฮะ แล้วก็รอนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับผมแล้วเราก็ให้เรากดตรงเนี้ย รอมัน skip ad เสร็จนะแล้วมันจะมี skip ad ให้เรากดตรงนี้นะผม นะตรงนั้นแล้วครับผมมากดเลยนะครับ กดไปนะครับ แล้วก็รอมาสักแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวขอตัดตอนที่มันมาก่อนนะฮะนะฮะเมื่อเมื่อมันโหลดเสร็จแล้วมันก็จะมาสู่หน้านี้ครับผม Shiginima ซีเวอร์ชันสามหนึ่งศูนย์ก็กดดาวน์โหลดไปนะผม เห็นไหมผม ไฟล์เล็กมากนะผมแค่ เก้า เอ็ม บี เองนะคะ แต่ว่ามี Minecraft พี อี เนี่ยครบ ทุกเวอร์ชันแน่นอนนะครับก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ โอเค นะฮะแล้วก็มาดูว่าเราจะใช้ ก็ดาวน์โหลดแป๊บนึงนะครับก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับผม พอเสร็จแล้วเราก็เข้าไปตรง Windows ที่มันเก็บ เก็บตัวเกม ตัวตัวที่เราโหลดไว้เมื่อกี้นะผมมันอยู่ที่ไหนเราก็เข้าไปเลยนะครับ ของผมอยู่นี้ผมจะลากมาไว้หน้าเดสก์ท็อปให้ดูเลย นี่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 โอเค นี่ครับผม พอได้ไปแล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วครับผมไม่ต้องรอเลย แล้วเข้าไปที่ไฟล์โฟลเดอร์ แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์โฟลเดอร์นี้นะเข้าไป เอ่อ มันจะมีสองตัวเลือกให้มาไอ้ไอ้อันล่างนี้ไม่เกี่ยวนะผมมันจะมีสองตัวเลือกให้เราเลือกใช่ไหม ถ้าคุณใช้แบบเกี่ยวกับพวก โอ เอส นะผมหรือ Linux โอ เอส ก็คืออะไร โอ เอส ก็คือแบบโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ที่มันเกี่ยวกับเกี่ยวกับบริษัท Apple อะไรอย่างเงี้ยผมให้เรากดดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้ แต่ถ้าคุณใช้ Windows เจ็ดถึงสิบ ขึ้นไปนะครับ ก็ให้ท่านกดตรง Windows อ่าเดี๋ยวนึงกดตรง Windows นะ นี่นะผมแล้วมันจะจะมี สองตัวให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือกอันล่างสุดเลยนะครับ แล้วก็ให้ลากมันออกมาตรงหน้าจอ แล้วกดอันบนนะฮะ แล้วผมนี่ เนี่ยผมก็จะได้ตัวนี้ออกมา หรือหรือ หรือบางคนใช้ตัวนี้เล่นได้เปล่าครับ ได้เหมือนกันครับผมใช้ได้ทั้งสองตัว แต่ผมแนะนำนะผมเอาตัวล่างสุดนะครับ เนี่ยก็จะเป็นการเข้าแอปเมื่อกี้ครับผมหน้าตาแอปก็จะเป็นรูปฟองน้ำแบบนี้นะครับยังไงโอ้โห ง่ายไหมในการดาวน์โหลดเนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับผมโอเค นี่ครับผมอันนี้พอเราเสร็จแล้วเราก็ลากมามันเดสก์ท็อปปุ๊บ เราก็ได้แล้วผม Shiginima นะครับ เนี่ยผม นะ แป๊บนึงผมขอเคลื่อนย้ายแป๊บนึงนะครับ ขอตัดแป๊บนึงนะ นี่นะครับผมหน้าตาของเจ้า Shiginima ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับลงน้ำนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันมีครับทุกเวอร์ชัน ตั้งแต่บิวล่าสุดเวอร์ชันล่าสุดเลย นี่เราติ๊กไปเลยนะผมเพื่อที่จะได้รู้ตั้งแต่เวอร์ชันอัลฟาของ สองพันสิบ ก็คือเวอร์ชันแรกสุดเลย แล้วก็ จะได้พัฒนาการทดลองของ Snapshot นะครับผม Minecraft Snapshot สิบเจ็ด ดับเบิลยู สิบสาม บี นะครับผมจะเป็น Snapshot แล้วก็เวอร์ชันที่เก่าที่สุดเลย ก็คือ O Alpha อาร์ ดี หนึ่งสาม อะไรนะผมก็มาเล่นกันได้นะครับ มาเล่นกันได้นะครับ โอเคนะครับผม ผมก็จะให้ลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับผมนะฮะ คลิปนี้อย่างนี้ผมเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย